สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินเล่นนะครับกับน้องอันนี่ที่เมกาบางนานะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งดูหนังเสร็จที่เมกาครับเรื่องเรื่องอะไรนะ,ออะรเรื่องอะไรนะเรื่องพี่มากพระขนมเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันชื่อเรื่องพี่มากาไม่ใช่ไหมนะอ <laughs> เออจริงๆไม่ได้ไม่ได้ดูไงไม่ไดูดิจเอ,อาสองอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ส่องอะไรไม่ได้ส่องหน้าตัวเองนะฮะคือตอนนี้มาเดินเล่นไมกะแล้วเดี๋ยวจะไปทานข้าวที่ไวเดนี่ววยดนี่นะครับร้านนี้เดี๋ยวตอนที่ไปทานเนี่ยเดี๋ยวจะอัพลงโซเชียลแคมของน้องอ่านให้ดูนะครับตอนนี้ก็สวัสดีค่ะนี่ใส่เสื้อรำางันมาทั้งคู่เลยร้อน <laughs> ร้อนมาใส่เสื้อ <laughs> นี่เลินเลยแล้วเราจะให้ดูไอ้นี่ลม กับเป็ดว้าวสวยว่าอยู่ไหนวะนี่เห็นเอ้ยเห็นบ้าที่แม่กาบางนาครับอันนี้มาเดินเล่นกันอยู่แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งจะออกจากที่นี่แล้วเนาะอีกสักแป๊บหนึ่งจะออกจากที่นี่แล้วเนาะน้าน้าบอกถ่ายอะไรวะถ่ายเที่ยอะไรถ่ายเที่ยอะไรวะสองข้าง <c oughs> ตัวเองเล่นเหรอเออเดี๋ยวนี้เป็ดจะโจรน่ารักไหม นี่ดูตอนแรกบอกว่าจะขอหยิบไปเล่นสักตัวนึ่งได้ไหมแต่พอหยิบปั๊บเป็นอย่างนี้เลยมันติดไปทั้งแผงเลยเอาออกไม่ได้นะฮะเอออีกแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วดีกว่าเอ้ยไม่ใช่กลับบ้านดิไปไหนวะไปไปกินข้าวนะครับแถวโรงเบียร์นะฮะที่รามินทาะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวแถวเบียร โรงเบียร์ไงมึงอยู่แค่แค่งเบียร์สักอย่างเดียโรงเบียร์เยอรมันป่าคือตอนนี้กำลังจะไปจากเมกาฮะแต่ว่ายังไม่รู้ทางเลยยังไม่รู้เลยจะไปยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง GPS เอากี่นาทีแล้วเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วมันตันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนานไปนะฮะโอเคบายบายครับไว้เจอกันที่ร้านร้านห้า